กรีนพีซเตือนภัยโลกร้อน เผยรายชื่อ 7 เมืองเอเชีย เสี่ยงน้ำท่วม ภายในปี 2573 หนึ่งในนั้นมีกรุงเทพมหานครร่วมอยู่ด้วย กรีนพีซคาดกรุงเทพติด1 ใน 7 เมืองของเอเชีย มีระดับน้ำทะเลและน้ำท่วม แนวชายฝั่งในสภาวะสุดขีด ก่อความเสียหายทางเศรษฐกิจ มูลค่าหลายแสนล้านดอลลาร์ในอีก 10 ปีข้างหน้า เมื่อช่วงวันที่ 25 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมา กรีนพีซเอเชียตะวันออก เปิดรายงานฉบับใหม่ในช่วงวันที่ 24 มิถุนายน ระบุว่าจากภาวะโลกร้อนในทศวรรษนี้ เมืองชายฝั่งทั่วเอเชียกำลังเผชิญกับความเสี่ยงจากน้ำท่วมที่มากขึ้น เนื่องจากการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลและพายุโซนร้อนที่เข้มข้นมากขึ้น รวมถึงปริมาณฝนที่มีสภาวะสุดขีดมากกว่าในอดีต ภายในปีพุทธศักราช 2573 หากยังมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เป็นไป การวิเคราะห์ของเราชี้ให้เห็นว่าวิกฤตสภาพภูมิอากาศ คณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ IPCC เตือนว่าเมือง 7 แห่งในเอเชียที่เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและตั้งอยู่บนชายฝั่งจะถูกน้ำท่วมและส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ จากรายงานพบว่าในอีก 10 ปีข้างหน้า คือปี 2573 หรือค.ศ. 2030 พื้นที่กรุงเทพมหานครมากกว่า 96% ในพื้นที่ลุ่มต่ำจึงเสี่ยงน้ำท่วม หากระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้น คิดเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ ประมาณ 1,512.94 ตารางกิโลเมตร ซึ่งรวมถึงรัฐสภาแห่งใหม่ของไทย เสี่ยงต่อการถูกน้ำท่วม ความเสียหายทางเศรษฐกิจ คิดเป็นมูลค่ารวม 512,280 ล้านเหรียญสหรัฐ และประชากร 10.45 ล้านคน ในกรุงเทพมหานครอาจได้รับผลกระทบ ขณะที่อีก 6 เมือง ที่จะถูกน้ำท่วมภายในปีพุทธศักราช 2573 ได้แก่ กรุงจาการ์ตา ต้องเผชิญกับภัยคุกคาม 2 ประการ ทั้งจากระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นและแผ่นดินทรุด ราว 17% ของพื้นที่ทั้งหมดของจาการ์ตา ซึ่งอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล ซึ่งจะเกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจราว 6.8 หมื่นล้านดอลลาร์ กรุงโตเกียวในพื้นที่ลุ่มต่ำทางตะวันออกมีความเสี่ยงเป็นพิเศษต่อระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นความเสียหายทางเศรษฐกิจราว 6.8 หมื่นล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็น 10% ของ GDP รวมของกรุงโตเกียว กรุงไทเป สถานีกลางไทเปซึ่งเป็นศูนย์กลางการคมนาคมที่สำคัญที่สุดทางตอนเหนือของไต้หวัน มีความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมคิดเป็นความเสียหายทางเศรษฐกิจ ราว 29,640 ล้านเหรียญสหรัฐ กรุงมะนิลาเกือบ 87% ของพื้นที่เป็นที่ลุ่มต่ำที่เสี่ยงน้ำท่วม ซึ่งหากระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้น ผู้คนมากกว่า 1.54 ล้านคนอาจได้รับผลกระทบและเกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจมูลค่ารวม 3.9 หมื่นล้านเหรียญสหรัฐ ฮ่องกงประมาณ 2% ของพื้นที่แผ่นดินเป็นพื้นที่ต่ำที่เสี่ยงน้ำท่วมหากระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้นรวมทั้งพายุหมุนเขตร้อน ที่ส่งผลกระทบต่อฮ่องกงอยู่ระหว่าง 5-7 ลูกต่อปีความเสียหายทางเศรษฐกิจคิดเป็นมูลค่ารวม 2,240 ล้านเหรียญสหรัฐ และผู้คนมากถึง 90,000 คนในฮ่องกงอาจได้รับผลกระทบ กรุงโซลเกาหลีใต้ประมาณ 3% เป็นพื้นที่ต่ำที่เสี่ยงน้ำท่วมหากระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้น ด้านตะวันตกเฉียงเหนือของสนามบินนานาชาติกิมโป อาจถูกน้ำท่วมเล็กน้อยความเสียหายทางเศรษฐกิจคิดเป็นมูลค่ารวม 4,690 ล้านเหรียญสหรัฐ ทั้งนี้ Greenpeace ยอมรับว่าแต่ละประเทศอาจเหลือเวลาไม่มาก ที่ต้องยุติโครงการเชื้อเพลิงฟอสซิลทั้งหมด ด้านกระทรวงทรัพยากรน้ำของจีนเตรียมรับมือฤดูน้ำหลากในช่วงฤดูร้อนหลังแม่น้ำ 71 สายในประเทศเกินระดับความปลอดภัยแล้วจึงให้ระวังน้ำท่วมใหญ่ทั่วประเทศตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม หลังสถานีตรวจวัดน้ำหลายแห่งออกคำเตือนเช่นแม่น้ำแยงซีในเมืองอู่ฮั่นทางภาคกลางของประเทศ ระดับน้ำสูงกว่าปกติ 2 เมตรเนื่องจากฝนตกหนักช่วงต้นน้ำ ขณะที่ระดับน้ำในแม่น้ำแยงซีและลุ่มน้ำสาขาคาดว่าจะสูงขึ้นต่อเนื่อง ด้านนายเจียเสี่ยวหลง ผู้ช่วยผู้อำนวยการศูนย์อุตุนิยมวิทยาแห่งชาติกล่าวเมื่อสิ้นเดือนเมษาว่าภาวะโลกร้อนทำให้จีนเสี่ยงเผชิญสภาพอากาศรุนแรงอย่างคลื่นความร้อนและน้ำท่วมมากขึ้น ประเทศไทยรัฐสภาแห่งใหม่เสี่ยงจมน้ำกรีนพีซเตือน กรีนพีซเผยแพร่รายงานระบุความเสี่ยงจากการเพิ่มของระดับน้ำทะเลใน 7 เมืองของเอเชีย ชี้หนึ่งในสถานที่เสี่ยงจมน้ำคือรัฐสภาแห่งใหม่ของประเทศไทย จากรายงานเมื่อช่วงวันที่ 25 มิถุนายน 2564 รายงานฉบับใหม่ของ Greenpeace เอเชียตะวันออก ระบุว่าภายในปีพุทธศักราช 2573 การเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลและน้ำท่วมแนวชายฝั่งในสภาวะสุดขีดใน 7 เมืองของเอเชียอาจนำไปสู่ความเสียหายทางเศรษฐกิจราว 724,000 ล้านเหรียญสหรัฐ นายคิมมีกยอง ผู้อำนวยการโครงการภาวะฉุกเฉินด้านสภาพภูมิอากาศ Greenpeace เอเชียตะวันออก กล่าวว่า ภายในทศวรรษนี้ เมืองที่อยู่ติดชายฝั่งในเอเชียจะมีความเสี่ยงสูงจากการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลและพายุที่เข้มข้นรุนแรงขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบต่อบ้านเรือน ความปลอดภัย และวิถีชีวิตของผู้คน นอกจากเหลือเวลาไม่มากในการยุติโครงการเชื้อเพลิงฟอสซิลทั้งหมด นายคิมกล่าวอีกว่า รัฐบาลแต่ละประเทศจะต้องดำเนินการระบบบริหารจัดการน้ำท่วม และการแจ้งเตือนล่วงหน้าเพิ่มมากขึ้น ปฏิบัติการด้านสภาพภูมิอากาศในปัจจุบัน ซึ่งรวมถึงเป้าหมายภายใต้แผน ที่นำก๊าซเรือนกระจกของประเทศนั้นไม่เพียงพอ ที่จะหลีกเลี่ยงความเสี่ยงจากน้ำท่วมชายฝั่งในสภาวะสุดขีด รายงานฉบับนี้คาดการณ์ว่าภายในปีพุทธศักราช 2573 ประชาชนกว่า 15 ล้านคนใน 7 เมือง อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงต่อน้ำท่วม การวิเคราะห์ครั้งนี้เป็นหนึ่งในการวิเคราะห์ครั้งแรกที่ใช้ข้อมูลเชิงพื้นที่ที่มีความละเอียดสูงในการระบุถึงพื้นที่ของเมืองที่อาจได้รับผลกระทบจากการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลและขอบเขตของผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น รัฐสภาแห่งใหม่ของไทยเสี่ยงน้ำท่วม กรุงเทพมหานครตั้งอยู่ในพื้นที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำขนาดใหญ่แห่งหนึ่งของเอเชียและมีระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลเฉลี่ย 1.5 เมตร กรุงเทพมีความเสี่ยงที่จะเกิดอุทกภัยอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในช่วงฤดูมรสุม ความเสี่ยงที่กรุงเทพมหานครจะเกิดน้ำท่วมมีมากขึ้น จากข้อเท็จจริงที่ว่า เมืองแห่งนี้กำลังจมเนื่องจากสภาพดินที่อ่อน การขยายตัวอย่างรวดเร็วของเขตเมือง และการทรุดตัวของดิน ซึ่งทำให้กรุงเทพมหานครมีอัตราการทรุดตัวของพื้นที่ปีละ 30 มิลลิเมตร ปัจจัยเหล่านี้ทำให้กรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่อ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น คลื่นพายุลูกใหม่อาจกัดเซาะพื้นที่ชายฝั่งและอาจทำให้เกิดน้ำท่วมครั้งรุนแรง น้ำทะเลอาจไหลเข้ามาปะปน จนส่งผลเสียต่อแหล่งน้ำดื่ม พื้นที่มากกว่า 96% ของกรุงเทพมหานคร เสี่ยงน้ำท่วม หากน้ำทะเลหนุนสูงขึ้น หากเกิดอุทกภัยคาบอุบัติ 30 ปี ในปีพุทธศักราช 2573 พื้นที่เสี่ยงเกิดน้ำท่วมในกรุงเทพมหานคร ได้แก่ พื้นที่ที่อยู่อาศัย และพื้นที่การค้าที่มีความหนาแน่นสูง ย่านใจกลางเมือง รวมถึงพื้นที่ที่มีความหนาแน่นปานกลางถึงต่ำ ซึ่งอยู่ห่างใจกลางเมือง ตลอดจนพื้นที่อุตสาหกรรม และพื้นที่เกษตรกรรมขนาดใหญ่ในเขตชานเมือง นอกจากนี้ยังรวมถึงใจกลาง ย่านธุรกิจหลักของกรุงเทพมหานคร เช่น สีลม สาทร และวิทยุ เพลินจิต ซึ่งอาจได้รับผลกระทบ รายงานฉบับนี้ระบุด้วยว่า สัปปายสภาสถาน หรือรัฐสภาแห่งใหม่ของประเทศไทย อาจถูกน้ำท่วม เช่นเดียวกับป่าชายเลน ตามแนวชายฝั่ง และริมแม่น้ำเจ้าพระยา การเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเล และน้ำท่วมที่ตามมา ในปีพุทธศักราช 2573 อาจสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจ เป็นมูลค่า 512,280 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และส่งผลกระทบต่อประชาชนกว่า 10.4 ล้านคน โดยผลกระทบทางเศรษฐกิจคิดเป็น 96% ของ GDP กรุงเทพมหานคร